สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดเมนูตำเนื้อสะดุ้งเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เนื้อจ้ะ ยายอ้อยหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เครื่องปรุงเราก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ชูรส น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียกจ้า มะเขือเทศ มะเขือเปราะ บักนาว ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย ถั่วฝักยาว ตะไคร้ ข่าจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยจ้ามาหั่นไว้ หั่นเสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาข่ามาหั่นเป็นแว่นๆจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะเอาไปใส่หม้อลวกเนื้อจ้า เสร็จแล้วก็เอาตะไคร้มาหั่น หั่นตะไคร้เสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาใบมะกรูดมาฉีกจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปลวกเนื้อกันเลยจ้า เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ เสร็จแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจ้า ตามด้วยเกลือจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาต้มจนให้น้ำเดือดจ้า น้ำเดือดแล้ว เอาเนื้อลงไปลวกเลยจ้า เราก็จะลวกเนื้อบ่ให้สุกมากเกินไปจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า ก็จะตักเนื้อขึ้นเลย เสร็จแล้วก็เอาขึ้นพักไว้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตำกันเลยจ้า ใส่พริกจ้า ความเผ็ดก็แล้วแต่เราชอบเลยจ้า ยายอ้อยก็จะใส่กระเทียมไปนำจ้า เสร็จแล้วก็ตำจ้า พริกยายอ้อยก็จะตำพอหยาบๆจ้า ตำพริกประมาณนี้ก็พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็มาปรุงเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่ชูรสจ้า ตามด้วยฝานมะเขือเทศลงใส่จ้า ตามด้วยบักนาวจ้า บีบบักนาวลงไป เสร็จแล้วก็ตำจ้า ตำให้น้ำตาลปี๊บละลาย ตำให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาปรุงต่อจ้า ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมะขามเปียกจ้า น้ำปลาร้าจ้า เสร็จแล้วก็หั่นถั่วฝักยาวใส่ลงไปจ้า ตามด้วยบักเขือเปราะจ้า หั่นใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน รสชาติเราก็ปรุงตามที่เราชอบได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็เอาเนื้อที่เราพักไว้ลงใส่เลย เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน สุดท้ายก็ใส่ผักชีใบเลื่อยจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำเนื้อสะดุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักใส่จานกินกันเลยจ้า ตำเนื้อสะดุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ อืม รสชาติเข้มข้นจ้า รสจัดจ้าน แซ่บจ้า เนื้อก็นุ่มกำลังดี ตำเนื้อสะดุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กินเป็นกับข้าวหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม